ค่ะคุณเพื่อนๆคะตอนนี้ประเทศสวีเดนนะคะเหลือเวลาเพียงอีกไม่กี่นาทีนะคะก็จะ ก็จะนับถอยหลังแล้วนะคะเดี๋ยวคุณนกจะพาทุกท่านนะคะ ไปไประเบียงด้านหน้านะคะอะไรกันเฮ็ดนะคะ ไปดูกันเขาดาวนะคะกันกัน ยิงอะไรกับภาษาไทยพลุอะค่ะพลุ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ประเทศสวีเดนตอนนี้เริ่มจุดประทัดแล้วนะคะ เริ่มจุดประทัดแล้วนะคะ คุณนกนี่ภาษาไทยนี่ค่อนข้างที่จะลืมนะคะโอเค ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ อันนี้คือข้างนอกนะคะ จะจะเป็นหิมะสีขาวนะคะด้านนอกนะคะ ตอนนี้เริ่มจุดประทัดแล้วนะคะเพื่อนๆ สโตนี่ โอ้ โอ้โห jättefin. เยอะวิดีโอเยอะวิดีโอ Gott Nytt År, Gott Nytt År, Skål Skål เหมือนค่ะดูเยอะวิดีโอ Kort video kanske två minuter.
ค่ะทุกท่าน จะเห็นแล้วใช่ไหมคะเบื้องหลังนะคะ ก็จะมีการจุดประทัดนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ ตอนนี้คุณนกยืนอยู่ที่ระเบียงนะคะ ก็คงจะต้อง ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามือเย็นหมดแล้วนะคะ ก็ใช้วิธีปิดเปิดปิดเปิดวิดีโอตลอดเวลานะคะ โชว์เพื่อนๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ต้องขอตัวเข้าไปข้างในก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมากนะคะ เพราะไม่ได้สวมถุงมือนะคะ Happy New Year ทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ประเทศสวีเดนก็มีการ เขาดาวแล้วก็นับถอยหลังแล้วนะคะ คุณนกก็มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขนะคะ คุณนกคิดว่าเพื่อนๆที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ เอฟ ซี ของคุณนกนะคะ ก็ มีความสุขด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ทุกท่านก็คงจะหลับแล้วนะประเทศไทยนะคะ เพราะว่าประเทศสวีเดนนี่ตามหลังอยู่ประมาณหกชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนนะคะ เที่ยงเที่ยงคืนกับอีกห้านาทีนะคะ เมืองไทยก็ หกโมงเช้าแล้วนะคะ บางท่านนี่เริ่มตื่นแล้วนะคะ แต่ว่าประเทศสวีเดน เริ่มจะนับนับถอยหลังเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ จะประเทศสวีเดนก็จะเริ่มหลับไหลกันเลยนะคะ ขณะที่เมืองไทยนะคะ เริ่มเริ่มตื่นนอนกันนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็คุณนกก็ต้องขออวยพรนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีปีใหม่นะคะ Gott Nytt År นะคะ Happy New Year แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่ ปีปีใหม่ เจอกันปีใหม่นะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Happy New Year Gott Nytt År สวัสดีปีใหม่ค่ะ